สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review เอาล่ะต้องบอกว่าวันนี้มากับบรรยากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแบบว่าต้องบอกว่าฝนตกข้างนอกคือฝนตกแรงมาก อาจจะมีเสียงแบบมีเสียงฟ้าผ่าเนี่ยแบบนี้นะแทรกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ก็คือตั้งใจตั้งใจที่จะมา อัดคลิป review ให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับของที่โนมี่จะนำมา review ในวันนี้นี่อาจจะอาจจะตรงตรงข้ามกับสภาพฟ้าฝนตอนนี้นะเพราะว่าของที่จะนำมา review วันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่อ่อนโยนแล้วก็ดีต่อใจมากๆเลยนะโดยเฉพาะคนที่ชอบน้ำหอมนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ของที่โนมี่จะนำมา review ก็คือสิ่งนี้เลย Lanvin Fleur de Water Lily Eau de Toilette นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของน้ำหอมจาก Lanvin นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีกลิ่นที่เรียกว่าเป็นกลิ่นผสมผสานนะระหว่างตัวของผลไม้ที่เป็นแบบแนวแบบ citrus นะแล้วก็ตัวของแบบ aqua นะที่มันให้ความแบบรู้สึกแบบสดชื่นผ่อนคลายนั่นเองก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ พูดถึงตัวของน้ำหอมอะจริงๆเขาก็มีแบ่ง เป็นประเภทต่างๆนะมากมายเลยทีเดียวนะ พูดถึงตัวของ Eau de Toilette นะตอนแรกตอนแรกก็แอบสงสงสัยนะเอ๊ะทำไมใช้ใช้ชื่อว่า Toilet นะแต่ไม่ใช่แบบ Toilet ห้องน้ำหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันมันคนละ Toilet นะเพราะเขาสะกดกันคนละอย่างนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Eau de Toilette เนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นกลิ่นที่เรียกเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็จะแปลว่าตัวของน้ำหอมที่เอาไว้แบบ สะดวกพกพาแล้วก็คือพร้อมไปฉีดได้ทุกเมื่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากฉีดน้ำหอมหรือว่าอยากได้กลิ่นหอมๆติดตัวไปเนี่ยเราก็จะสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดูแบบว่าฉุนจนจนเกินไปนั่นเองต้องเรียกว่าสามารถใช้ได้แบบ พอดีพอดีเลยนะใครที่อยากจะได้แบบใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้ในสถานการณ์ไหนก็คือใช้ได้ ดีทีเดียวเลยนะ แน่นอนว่าเห็นจากกล่องแบบนี้นะเขาก็จะเรียกว่าทำมาลวดลายเป็นแนวแบบว่าดอกไม้ดอกแนว floral floral นะแบบนี้เพราะว่าคอนเซปต์ของตัวของ Water Lily ตัวนี้ ซึ่งก็จะผสมผสาน สาม อย่างสำคัญนะก็คือตัวของ floral aquatic แล้วก็ fruity นั่นเองต้องเรียกว่าใครที่ชื่นชอบ น้ำหอมที่มีกลิ่นแนวแบบว่าดอกไม้หวานๆหอมๆแล้วก็มีกลิ่นสดชื่นของ fruity แล้วก็ยังมีความแบบว่าสดชื่นนะของ aquatic ต้องเรียกว่าตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะ เอาล่ะ ให้ดูบริเวณกล่องต้องเรียกว่ากล่องก็คือสวยงามแล้ว ตัวนี้จะมีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นั่นเองราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท ก็ต้องเรียกว่า ด้วยตัวขนาดเนาะแล้วก็ตัวของแบบไซส์แล้วก็ตัวของราคาต้องเรียกว่า เอาแหละมันก็น่าจะแบบ มันก็น่าจะดีนะดีงามหน่อยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโนมี่ต้องบอกก่อนว่า ได้ไปลอง test กลิ่นที่ร้านตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเลย แต่ว่า พอได้ลองฉีดอะคือคืออันนี้โนมี่อะลองฉีดกับตัวเลยนะ ก็คือลองฉีดไปที่ตัวประมาณแบบสอง สองสามฉีดอะสองสามจึกอะไรเงี้ยแล้วก็ลองแบบลองเดินนะลองเดินประมาณแบบชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเออปรากฏว่ากลิ่นมันก็คือติดก็คือติดดีนะแล้วคือกลิ่นก็คือหอมสดชื่นมากๆจนแบบสุดท้ายก็คือฉันก็ตัดสินใจก็คือซื้อมาแล้วก็ได้มา review ให้ดูกันในวันนี้นั่นเองนะคะในส่วนของ top note ของตัว Water Lily เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของ ตัวของผลไม้ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของทับทิม fruity ชมพูแล้วก็มะกรูดฝรั่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่น top note เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นนำมาเลยนะเวลาที่ฉีดครั้งแรกเนี่ยก็ต้องเรียกว่าแบบสดชื่นสดใสมากๆสำหรับกลิ่นของ Heart Note นะ Heart Note ก็จะมีส่วนผสมของดอกไม้นะสามชนิดด้วยกันนะก็คือดอกมะลิดอกบัวสายชมพูแล้วก็ดอกลิลลี่หุบเขาซึ่งก็เป็นชื่อของตัวของน้ำหอมตัวนี้ด้วยนะครับก็คือ Water Lily นั่นเองเพราะฉะนั้นกลิ่น Heart Note ก็จะให้ความรู้สึกของดอกไม้ต่างๆ ตรงกับคอนเซปต์ของตัวของน้ำหอมตัวของ Lanvin Water Lily ตัวนี้นะเขาบอกว่าให้ความรู้สึกแบบได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เดินเล่นไปในธรรมชาตินะตามหุบเขาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ฉีดไปแล้วมันจะรู้สึกแบบสดชื่นนะรู้สึกแบบสงบแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยนะแล้วก็มาปิดท้ายของกลิ่นของ base note กันบ้างนะ base note ก็จะมีส่วนผสมของไม้ซีด้ามัสแล้วก็ไม้จันทน์นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของ base note เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเออมันดูแบบสงบเยือกเย็นแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะต้องเรียกว่าส่วนผสมทั้งหมดที่อยู่ในน้ำหอมตัวของ Lanvin Water Lily ตัวนี้ต้องเรียกว่าดีงามมากๆโอเคแกะขวดออกมาแล้วต้องเรียกว่าขวดของตัวของน้ำหอม Lanvin Water Lily เนี่ยต้องเรียกว่าทำขวดออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะจะเป็นขวดที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ จะมีตัวของโลโก้นะแล้วก็ ชื่อรุ่นนะสลักไว้นี้ถ้าให้ดูอีกด้านหนึ่งดีๆเนี่ยเขาก็จะมีตัวของรูปดอกไม้ด้วยนะน่าจะเป็นรูปของดอกลิลลี่นั่นเองต้องเรียกว่าทำออกมาได้น่ารักทีเดียวเลยนะพูดถึงกลิ่นตัวนี้นะเขาต้องเรียกว่ากลิ่นที่โดดเด่นของตัวของ Water Lily ตัวนี้กันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นน้ำหอมที่ให้กลิ่นหอมที่ไม่รู้ลืมนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นที่บอกว่าไม่รู้ลืมเนี่ยมันก็จะมาจากกลิ่นของดอกบัวสายชมพูเนาะแล้วก็กลิ่นของมัสที่เรียกได้ว่าติดทนแล้วก็ติดนานมากๆเลยนะเดี๋ยวจะลองฉีดพรมไปที่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะ ต้องเรียกว่าพอฉีดเข้าไปครั้งแรกเนี่ย เนี่ยกลิ่นที่ได้ได้กลิ่นครั้งแรกเลยนะก็คือกลิ่นของตัวของ fruity ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของทับทิม คือกลิ่นก็คือเด่นมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ชื่นชอบน้ำหอมที่มีความเป็นแบบ fruity fruity นะอารมณ์แบบสดชื่นสดใสเนี่ย ตัวนี้ต้องเรียกว่าดีงามมากๆเลยซึ่งกลิ่นของ fruity เนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายไปในตัวด้วยเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้น้ำหอมที่เรียกว่ามีความสดชื่นสดใสแล้วก็ผ่อนคลายในตัวเนาะต้องเรียกว่าตัวนี้ก็คือดีงามมากๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะตัวของ signature ของน้ำหอม Lanvin นะไม่ว่าจะเป็นแบบว่ารุ่นไหนๆเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่น signature ของกลิ่นของดอกไม้โดยเฉพาะกลิ่นของดอกมะลินะต้องเรียกว่าเป็นกลิ่นที่โดดเด่นมากๆเลยนะที่อยู่ในตัวของน้ำหอมแล้วก็อยู่ในตัวของ Water Lily ตัวนี้ด้วยพอกลิ่นของดอกไม้เนี่ยที่เรียกว่าให้ความรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายเนี่ยมาผสมผสานของกลิ่น citrus นะอย่างทับทิมเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกแบบผสมผสานนะระหว่างความผ่อนคลายแล้วก็ความสดชื่นซาบซ่านไปในตัวต้องเรียกว่า มีความหลากหลายอารมณ์นะ ทั้งสงบแล้วก็ดูสดใสไปในตัวถึงเมื่อกี้ก็คือพูดถึงตัวของกลิ่นของดอกมะลิไปแล้วนะ ที่อยู่ในส่วนของ Heart Note นั่นเองต้องเรียกว่าเป็นกลิ่นที่ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันกลิ่นมันหอมมันติดติดตรึงจริงๆ ติดตรึงกับเราได้ดีทีเดียวเลยนะ เอาล่ะต้องเรียกว่าเป็นน้ำหอมที่แนะนำเลยใครที่อยากได้กลิ่นหอมที่เรียกว่ามีความสดชื่น แล้วก็ มีความผ่อนคลายไปในตัวนะ โดยเฉพาะกลิ่นของดอกไม้แบบ ต่างๆ แล้วก็มีความสดชื่นของตัวของ aquatic เนี่ย ตัวของ Water Lily ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะ เดี๋ยวน้องมี่จะลองฉีดไปที่ บริเวณพรมตรงนี้บ้างนะ ก็คือตอนฉีดไปครั้งแรกเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นที่เรียกว่ามีกลิ่นของตัวของ fruity เนาะขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็พอผ่านไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย เราจะเริ่มได้กลิ่นของตัวของดอกไม้ต่างๆ แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่มีส่วนผสมของตัวของแบบดอกบัวสายขาว กลิ่นมะลิหรือกลิ่นของลิลลี่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมที่เรียกว่าให้ความสดชื่นเนาะแล้วก็ให้ความสดใส แบบว่าเพิ่มความแบบสดชื่นเพิ่ม mood ในแต่ละวันเนี่ยต้องเรียกว่าแนะนำเลยสำหรับตัวของ Lanvin Fleur de Water Lily ตัวนี้นั่นเองต้องเรียกว่า ขวดเนี่ยเขาทำมาขนาดสองไซส์ด้วยกันนะ อันนี้เป็นขนาดเล็ก ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะคะว่าใครชื่นชอบหรือว่ายังไงเนี่ยก็ลองใช้กันได้ แต่ว่าจริงๆแล้วโนมี่ต้องเรียกว่าจริงๆ ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยก็ต้องเรียกว่าใช้ไปได้แบบยาวนานมากๆ แล้วที่สำคัญเลยนะกลิ่นเนี่ยก็น่าจะมีความแบบติดทนมากๆ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นน้ำหอมที่หอมสดชื่นนะแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปก็แนะนำเลยนะสำหรับตัวของ Lanvin Fleur de Water Lily นั่นเอง ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะ ก็มีขายที่ตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง beauty ทั่วไปเลยนะตัวสำหรับตัวของน้ำหอมขวดนี้นะโนมี่ได้มาจากบิวเทรียมนั่นเอง ต้องเรียกว่า ช่วงช่วงนี้ก็คือบิวเทรียมก็คือ มีเปิดสาขาแล้วก็มีจัดโปรโมชั่นต่างๆ คือเยอะแยะมากๆใครที่เรียกว่าอยากได้น้ำหอมแล้วก็ลองไปดูถ้าเกิดว่ามีราคาพิเศษต้องรีบจัดเลยทีเดียวนะสำหรับตัวของ Lanvin Fleur de Water Lily นั่นเอง วันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่ นำมาแนะนำกันให้ให้ดูในวันนี้นะ ใครที่ชื่นชอบหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถนำมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับช่องของ Nomy's Review ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Nomy's ด้วยเนาะใครที่ชื่นชอบ หรือว่าอยากแนะนำให้โนมี่นำตัวของน้ำหอมกลิ่นไหนหรือว่าแบรนด์ไหนเนี่ยมา review อีกก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะคะวันนี้ก็ ต้องเรียกว่า ฉีดไปแล้วสดชื่นมากๆเลยนะ ต้องเรียกว่าโอเคแหละว่าถึง สถานการณ์ฟ้าฝนข้างนอกจะรุนแรงแค่ไหนนะ แต่ว่าพอได้กลิ่นของตัวของ Lanvin Water Lily ตอนนี้ก็คือแบบอ่ะโอเค เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมกันมานะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะ ขอตัวกันลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย